พระเป็นเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่องค์พระตถาคตเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอทำความนอบน้อมแด่พระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้า ขอน้อมกราบนมัสการและขอโอกาสแม่พ่อครูประชาจารย์ ท่านพระอาจารย์สิรนันทาเถรี พระภิกขุณีผู้เป็นประธานสงฆ์ ขอน้อมกราบนมัสการและขอโอกาสพระภิกษุณีสงฆ์และสหธรรมิกทุกรูป เจริญในธรรมยังสิกขมนาและ สามเณรี เจริญพรยังญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพพระภิกขุณีภัททจารีมัคคปัญญา วันนี้จะขออัญเชิญพระสูตรจากพระไตรปิฎกมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เล่มที่ 22 หน้าที่ 360 ข้อที่ 218 อปาสาทิกสูตร ว่าด้วยบุคคลผู้ไม่เลื่อมใสและบุคคลผู้เลื่อมใส พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า บุคคลผู้ไม่น่าเลื่อมใส มีโทษ 5 ประการ โทษ 5 ประการอะไรบ้างคือ 1. คนที่ไม่เลื่อมใสย่อมไม่เลื่อมใส 2. คนที่เลื่อมใสย่อมกลายเป็นอื่น 3. ไม่ปฏิบัติตามคำสอนของศาสดา 4. หมู่ชนรุ่นหลังย่อมทำตาม และ 5. จิตผู้ไม่เลื่อมใสย่อมไม่เลื่อมใส บุคคลผู้ไม่เลื่อมใสมีโทษ 5 ประการนี้แล บุคคลผู้เลื่อมใส มีอานิสงส์ 5 ประการ อานิสงส์ 5 ประการอะไรบ้างคือ ยกคนที่ยังไม่เลื่อมใสย่อมเลื่อมใส คนที่เลื่อมใสแล้วย่อมเลื่อมใสมากยิ่งขึ้น ปฏิบัติตามคำสอนของศาสดา ชนรุ่นหลังทำตาม และจิตผู้เลื่อมใสย่อมเลื่อมใส บุคคลผู้เลื่อมใสมีอานิสงส์ 5 ประการนี้แล อปาสาทิกสูตรก็เอวังด้วยประการฉะนี้ ขอกราบอาราธนาท่านพระอาจารย์สิรนันทาเถรีโปรดเมตตาขยายเนื้อความในพระสูตรให้เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้นด้วยเถิดเจ้าค่ะ
หายใจเข้าหายใจออกรู้สึกตัวให้ชัดเจนนะขอสักแวบเดียวก็ยังมีค่าเลย ความรู้ชัดนี่คือการเกิดจากความปล่อยวางไม่งั้นมันชัดแต่ว่ามันจะไปค้างอยู่ตรงอารมณ์ที่เพ่งนะ แล้วไปสังเกตดูภาวะมันแสดงตัวอยู่เพียงแต่เรายังไม่เก่งยังไม่ฉลาด การมองการเห็น ต้องใส่ใจดูสิ มีอะไรเป็นเครื่องแวดล้อมอยู่หรือเปล่าหรือเป็นความผ่อนคลาย เป็นสภาพรู้ที่เป็นธรรมชาตินะ ถ้ามันตึงเราก็ผ่อนคลายให้รู้ตัวพร้อมแบบธรรมชาติ นะ ปล่อยวางเรื่องราวทั้งหมดนิ่งๆสักครู่นะลมหายใจมันก็จะเข้ามาให้รู้เองอะสภาพรู้มันมีอยู่แล้วไง เราก็อยู่กับธรรมชาติรู้ที่มัน เนี่ยชัดที่คำว่าชัดนี่คือใส่ใจ มีความใส่ใจตรงจุดเนี้ยตรงที่รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก หายใจเข้ายาวก็รู้ชัดหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัด ถ้าเป็นการเคลื่อนไหวก็รู้ในกายทั่วพร้อม ฝึกมาสักพักแล้วรู้ชัดดีเอาจากปรับเพิ่มหน่อยแล้วก็ ต้องเป็นธรรมชาติรู้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าขณะหายใจเข้า อิริยาบถในกายการไหวติงในกายมีอาการลักษณะอะไรเกิดปรากฏ เป็นธรรมชาติรู้อันนี้นะใส่ใจมากขึ้นนิดนึงอย่างนี้ นะ ความใส่ใจอย่างนี้นะนี่ถ้าเราใส่ใจอย่างนี้เนี่ย ก็พระสูตรนี้ก็พูดถึงบุคคลผู้น่าเลื่อมใสนี่มันคือว่า มันชัดเจนว่า คนปฏิบัติเนี่ยมันซื่อตรงตรงนี้ถ้าเราใส่ใจสนใจในตัวปฏิบัติเช่นตั้งไว้ในกาย มันก็เป็นภาวะสำรวมเข้ามาเลยมันเป็นลักษณะของเขาอยู่แล้ว ภาวะแห่งความสำรวมเข้าภายใน นะตั้ง ตนไว้ในภายในซึ่งเครื่องรู้เครื่องเห็นเนี่ยรู้สึกตัวรู้ตัวอยู่นี่ นะ แล้วก็มีความใส่ใจด้วย รู้เฉยๆแล้วมันลอยไปทางอื่นก็รู้ตลอดอย่างนี้ มันคนละอย่างนะต้องมีกำลังคือความใส่ใจด้วยนะ มันรู้ตลอดมันไม่รู้อะไรมันผิวๆเผินๆหยิบอะไรก็ ไม่จับให้มัน ชัดเจนให้มันได้ หยิบขึ้นมาได้นะผิวๆเผินๆก็หลุดล่วง ก็ไม่รู้ว่าหลุดล่วงงี้ก็ ต้องใส่ใจมากขึ้นอีกนะเพิ่มกำลังความใส่ใจ ปัจจุบันธรรมขณะต่อขณะอย่างเงี้ย นี่พระสูตรนี่ก็คุยเรื่อง ผู้ไม่น่าเลื่อมใสนี่ ก็คือ ไอ้ปล่อยกายปล่อยใจนั่นเองนั่นแหละนะ ถ้าเราปล่อยกายปล่อยใจในนี้ไม่ได้พูดว่า สมณะหรือไม่สมณะ ความเราจะเลื่อมใสใครอะเราก็ไปเกี่ยวข้องเอาคนนี้มีสัจจะ มีธนะความข่มใจ มีโสรจะความเสงี่ยมอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกนับถือข้างในแล้ว นะคือไอ้อะไรที่เป็นคุณธรรมโอ้คนนี้ มีศีลนะ มีธรรมนะ คนนี้เป็นคนจาคะนะอย่างงี้ เป็นคนไม่มีมลทิน ในด้านนั้นด้านนี้อะไรเงี้ยมันก็เด่นมากอย่างงี้ คือมีใจสมัครมีอุปนิสัยมานี่ก็ยิ่ง คือเป็นลักษณะคุณธรรม อันนี้ถ้าพูดถึงกระบวนกร เป็นองค์กรขึ้นมา ถ้าประพฤติ เหลาะแหละโลเลไม่ตั้งมั่นในกุศลอย่างเงี้ย พูดกับกอกบ้างหรืออะไรที่เป็นแบบไม่ตั้งในกุศลนะ ต้องบากบั่นในกุศล ทำ หรือว่า ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดอะไรพวกนี้มันก็ไม่น่าเลื่อมใส ใช่ไหมก็เป็นคนทั่วไป ถ้าเป็นสมณะ ก็ไม่งามนะปล่อยกายปล่อยใจออกไปนอกตัวนั่นเอง นะกุศลที่ยิ่งขึ้นไป ก็ให้มาขนขวายในกุศลนะจะได้ น่าเลื่อมใสคนที่กลับตัวได้นี่ยิ่งน่าเลื่อมใสนะ เวลาผิดมันไม่รู้ตัวเนาะ ไม่รู้แบบแต่ว่าเรื่องจริงมันคือรู้ตัวนั่นแหละแต่ว่าถ้าพูดในเชิงอวิชชามันไม่รู้ ออกมามันรู้มันก็แก้ไขตนได้นี่อันนี้น่าเลื่อมใสก็ อธิบายแบบควบกล้ำแล้วกันนะควบรวม แล้วก็เป็นที่น่าปลื้มใจนะก็เป็นตัวอย่างที่ดีด้วยอย่างนี้นะ มันไม่มีใครปิ๊งมาตั้งแต่แรกหรอกมันก็มาฝึกกันทั้งนั้น ทีนี้ถ้าเราเป็นคน เพิ่มพูนความคิดการกระทำที่ ไม่ถูกควรนะเราก็กายวาจาเราก็กลายเป็น มีวาจาอย่างนั้นคนที่ยังไม่ทันเลื่อมใสก็ นะยังเลื่อมใสในธรรมมันเป็นกุศล ไม่ว่ายังไม่ทันจะเข้ามาทีนี้นิสัยเรายังไม่ดีแล้วก็พูดจาให้มัน คนอื่นให้ไม่เลื่อมใสในกุศลเหล่านั้นอีกอย่างนี้ มันก็ เป็นแบบมีโทษแบบนี้แหละนะมันก็เสื่อมนะกัลยาณมิตรเป็นสิ่งสำคัญ เลือกการคบหาด้วยก็จะดี นะ แล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าที่ท่านสอนกุศลเจริญกุศลละอกุศลเนาะ พอคนรุ่นหลัง ก็คนที่มาคนที่พบเห็นนั่นแหละคำว่ารุ่นหลังไม่ต้องรอไปถึงหลานถึง ใครหรอก คนที่มา ตามมาเนี่ยถ้าวัดวาก็คนที่เข้ามาแล้วก็ รู้สึกว่า เห็นเราเลื่อมใสก็พยายามทำตามอย่าง นะเป็น สันโดษเรียบง่าย หรือฝึกตนกายวาจา สะอาดหรือภาวะพัฒนาตนอย่างนี้หรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ มีกำลังใจนะคนที่เข้ามาข้างใน จิตของเธอ ก็ความเลื่อมใสกับความไม่เลื่อมใสภาวะไม่เลื่อมใสมันจะอยู่กับนิวรณ์นะ มันไม่ตั้งมั่น ไปสังเกตเอาเวลาเราอารมณ์ปรวนแปรเพราะกาย เพราะพอใจมันก็อยู่กับนิวรณ์อยู่แล้ว จิตที่เลื่อมใสมีภาวะแห่งความผ่องใสมันจะทรงตัว งั้นเวลาเราคิดกระทำการใช้ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ภาวะทางใจ ให้สังเกตด้วยมันไหลไปทางไหน การพิจารณาด้วยเหตุผลหรือด้วยอะไรก็ตาม เราต้องตั้งสติสังเกตอย่าปล่อยมันไหลไปตามอยากพูดอะไรก็พูดอยากเป็นอะไรก็เป็นอยากคิดอะไรก็คิด ไปอย่าไปเชื่อมันมากให้ตั้งใจดู คนที่เราไม่ควรเชื่อใจคือจิตใจตัวเองนะ ไม่ใช่คนอื่นเลย ใจที่มันเป็นอะไรปรวนแปรหน้าตามเป็นยังไง นะมันพาเราไปเสื่อมหรือมันพาให้เกิดความเจริญในกุศล คำว่าเสื่อมกับเจริญก็ แล้วแต่จิตอีก เสื่อมจากลาภเสื่อมจากยศ โกรธคืออันนี้มันพาเสื่อมอย่างโน้นอย่างนี้ไปอีกไปอีกเรื่องมันคนละอย่างกับกุศลนะ คำว่าเสื่อมหรือเจริญ ของคำว่าเลื่อมใสต้องมาทางกุศลธรรม แล้วก็ตั้งสติไปเนี่ยวิธีเดียวคือตั้งสติไปในกายฮะ แล้วก็อย่าเชื่อใจไอ้ภาวะทางใจมาก ความคิดนึกอารมณ์ตัวเอง อย่าเป็นมัวมองหาคนอื่นเลยโลกใบนี้เอ้ย ไอ้ม่านที่มองก็ดวงตาตัวเองทั้งนั้น แล้วก็ไม่รู้มันพาไปทิศไหนก็ไม่รู้ ก็ต้องรู้จักว่าข้างในบ้านตัวเอง มันทำอะไรอยู่ นะเราก็จะได้รู้จักก่อนทำให้สะอาดซะก่อน นะก็จะพบ บุคคลที่เห็นด้วยกันนี่แหละ นะเพราะฉะนั้น จะต้องเฝ้าสังเกต มันไปทางกุศลและไปทางอกุศล เหตุผลทั้งหมดรวมไปที่เพ่งโทษหรือโทมนัส เคืองใจขัดใจเศร้าหมองใจหดเหี่ยวใจ ไอ้พวกนี้อารมณ์พวกนี้ไม่น่าคบแล้วก็มันก็ล้อมเราไว้แล้วเราก็เชื่อใจมัน เราก็ถูกขังอยู่นี่เราทำอะไรอยู่ ลุกขึ้นมาหายใจเข้าหายใจออกนี่ทำอย่างนี้นะ งั้นคนที่ไว้ใจไม่ได้คือภาวะทางใจนั่นเอง ไม่มีคนอื่นในโลกนี้เลยนะ รู้จักใจตัวเองให้ชัดๆแล้วออกมาให้เป็น แล้วก็ โลกใบนี้สดชื่นในขนาดปวดขี้อยู่ก็ยังสดชื่นเนาะ <laughs> พูดไปเลยอีกแล้วขออภัยนะ สาธุมีความสุขหายใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัด มีสติเป็นในกายเฝ้าสังเกตนะเฝ้าสังเกต คอยออกจากภาวะที่ปรวนแปร นี่ ใส่ใจตั้งสติอย่างนี้ตั้งกำหนดว่าสติของเราจะเป็นแบบนี้ บรรดาอกุศลธรรมแนวคิดที่คับแค้นเศร้าหมองหดหู่ ปวนแปรลังเลสงสัยอย่าได้ครอบงำจิตใจเรา เราพึงตั้งตนไว้ด้วย สติสัมปชัญญะอันนี้รู้สึกตัวในกายอยู่ในที่ตรงนี้ตรงที่มันสะอาดดี นะหายใจเข้ารู้ นี่หายใจออกรู้สาธุ